สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้ไทยเกษตรจะพาไปดูไร่แตงโมนะคะ ไร่แตงโมใหญ่เนาะประมาณสัก500ไร่นะคะทุกคน ไปดูกันเลยนะคะว่าแตงโมเขาจะงามกันสักขนาดไหนนะทุกคนไปดูกันค่ะ ทุกคนคะไร่แตงโมที่นี่กว้างมากค่ะ ประมาณสัก500ไร่เนาะมองไปไม่สุดลูกหูลูกตานะคะทุกคน ดูทุกคน เยอะมากทุกคน รุ่นนี้น่าจะเป็นสีชมพูแล้วเนาะทุกคน <laughs> ไทยเกษตรดูไม่เป็นหรอกนะทุกคน ไทยเกษตรกินเป็นอย่างเดียวเนาะเวลาที่มันแดงนะคะ มันกินได้เนาะเขาก็คัดสรรไปให้เราดูไปให้เรากินเนาะ <laughs> เอาคนมีวาสนานะคะทุกคนเนาะ <laughs> มีวาสนาได้กินนะคะ ทุกคนนู่นนะคะมุมนู้นนะทุกคน มันอยู่ชายห้วยเนาะมันเย็น ลูกนี้แบบเกินก้านเลยนะทุกคน เนาะไทยเกษตรจะข้ามไปยังไงอะ ไทยเกษตรจะพาไปดูตรงนู้นนะทุกคน ทั้งสวยทั้งใหญ่ เอาดูตรงนี้ก็พอนะทุกคน นี่ทุกคนเกลื่อนก้านเลยนะ โอ้ ดูลูกทุกคน ดูทุกคนลูกดูลูกทุกคน โอ้มีแต่ลูกนะคะทุกคน แตงโมแตงโม ถ้าไทยเกษตรร้องเพลงได้นะ <laughs> ร้องแล้วเพื่อนๆฟังได้นะจะร้องให้ฟังนะ <laughs> เห็นไหมทุกคนมีแต่ลูกใหญ่ๆสวยๆทุกคน ดูนะทุกคน นั่นลูกทั้งนั้นเลยนะทุกคน เห็นไหมทุกคนเห็นไหมทั้งหน้าเนี่ยลูกนะคะทุกคน ลูกแตงโมลูกแตงโม ลูกแตงโมลูกแตงโม นี่ก็แตงโมนะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามารับชม ไทยเกษตรนะคะ วันนี้ไทยเกษตรพามาดูไร่แตงโมนะทุกคนสวยๆงาม ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยไม่ใช่ซูมแล้วทุกคนเดเข้าไปใกล้ๆเนาะ พาดูเนาะ ไทยเกษตรจะได้ กินปีที่สอง ปลูกเนาะมันก็เอาไปให้หลายๆกิ่งนะทุกคน ดูนะทุกคน ลูกเยอะมาก ทุกคน แตงโมกำลังออกนะ ยังเก็บไม่ได้นะทุกคน ยังไม่ได้กำหนดนะทุกคน เนาะจะถามไทยเกษตร ปลูกนะคะทุกคนแต่ไทยเกษตรพามาถ่ายคลิปนะทุกคน เนาะกับไร่แตงโมเนาะ สวยๆนะคะนะ ไร่แตงโมนะคะ มีให้ถ่ายทำเนาะ <laughs> ไม่ต้องจัดเองนะทุกคนต้องปลูก ก็ได้กินนะคะ แตงโมนะ เพื่อน แตงโมนะคะสวยๆนะ ดูเพื่อนๆโอ้ลูกใหญ่มากทุกคน แตงโมสวยๆใหญ่ๆนะทุกคนดู นะคะทุกคน ใหญ่มากทุกคน สวยๆนะคะ แตงโมนะคะทุกคน โอ้ย ทุกคน ดูทุกคน โอ้ย โอ้ยดูทุกคน ใหญ่ทุกคนมันสวยนะคนดูมองไปค่ะทุกคน เยอะมากนะคะทุกคน แต่ที่แน่ๆนะทุกคนไทยเกษตรได้กินเลยทุกคน ไทยเกษตรได้กินฟรีนะคะได้กินฟรีทุกปีเนาะ เพื่อนเป็นเพื่อนกับพ่อเนาะ โอ้นะคะ มองไปแบบลูกแตงโมนี่เกลื่อนไปหมดเลยนะคะทุกคน เนาะ ทางนู้นมันจะย้อนแสงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนดูค่ะทุกคนนั่น แต่ก็เลยไม่อยากเดินไปแล้วนะทุกคนกลัวจะไปเหยียบ ฟันแตงโมเขากระเด็นกระดอนเนาะ มีเพื่อนเก่งๆเนาะมาปลูก ไปใกล้ๆเราก็จะได้มัมไปด้วยนะคะทุกคน เนาะ ขอบคุณนะคะ กับคลิปนี้เนาะพามาดูแตงโมนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมไทยเกษตรนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ